เธอรู้ อีกแล้วฉันคิดถึงเธออีกแล้ว เหมือนใจมันหลุดไปแค่เพ้อไปวันวันๆอีกแล้วหยุดไม่ได้เลยสักวันแค่เธอเข้ามาในฝันใจก็ไหวอีกแล้วทนว่าสิหมดทุกครั้งที่มองฟ้าใจก็คิดถึงแค่เธอ เหมือนว่าลมพัดเอาใจไปไม่เหลือเลยแค่คำเดียวที่เธอพูดแค่รอยยิ้มเธอที่เคยทำให้ฉันหลงละเมอคิดถึงไม่จบเลย Pre-hook มันวนอยู่ในใจวนไปไม่จบ จะลืมเท่าไรใจก็ไม่ยอมจบ เธออยู่ที่ไหนคิดถึงให้รู้ไหม อยากให้เธอเข้าใจแค่เธอก็พอ ทำหู อีกแล้วฉันคิดถึงเธออีกแล้ว เหมือนใจมันหลุดไปแค่เพ้อไปวันๆอีกแล้วหยุดไม่ได้เลยสักวันแค่เธอเข้ามาในฝันใจก็ไหวอีกแล้วทอนมันว่าอยู่จะแบบ non stop ใจฉันเต้นแบบ hip hop แค่เห็นเธอในใจมันจบอยากให้รู้เธอคือคำตอบ Bridge บอกหน่อยได้ไหมว่าเธอก็คิดถึงเหมือนกันหรือมีแค่ฉันที่วนเวียนอยู่คนเดียวทุกวัน ท่อนฮุก อีกแล้วฉันคิดถึงเธออีกแล้ว เหมือนใจมันหลุดไปแค่เพ้อไปวันๆอีกแล้วหยุดไม่ได้เลยสักวันแค่เธอเข้ามาในฝันใจก็ไหวอีกแล้วทนมาปรับคิดถึงเธอแบบ non stop ใจฉันเต้นแบบ hip hop แค่เห็นเธอในใจมันจบอยากให้รู้เธอคือคำตอบบอกใจบอกหน่อยได้ไหมว่าเธอก็คิดถึงเหมือนกันหรือมีแค่ฉันที่วนเวียนอยู่คนเดียวทุกวัน ทนเรา ทนหู อีกแล้วฉันคิดถึงเธออีกแล้ว เหมือนใจมันหลุดไปแค่เพ้อไปวันๆอีกแล้วหยุดไม่ได้เลยสักวันแค่เธอเข้ามาในฝันใจก็ไหวอีกแล้วทนหู อีกแล้วฉันคิดถึงเธออีกแล้ว เหมือนใจมันหลุดไปแค่เพ้อไปวันๆอีกแล้วหยุดไม่ได้เลยสักวันแค่เธอเข้ามาในฝันใจก็ไหวอีกแล้ว